หนึ่งสองสาม
พ่อ
พ่อมึง
สัตว์ นี่คือสันมาภาคหกครับนี่
พ่อเลยไอ้สัตว์
นี่นี่นี่เจ้าของเจ้าของ
ไอ้เหี้ย เปิดตีชิบหาย เย็ดโดโคล่ามาช
นั่นเสรี
ภาคตัวจริงเสียงจริง
ฝากบอกครับว่า ขอสามคำเสรีเย็ด
โดไอ้ถูกเท้าเยี่ยมมินพ่อมึง
กินอัพกินอัพ
เอ้ยกินอับเอ้ยกินอับกินอับ
อับอะไรอ่ะ
เฮ้ยกินเอาเว้ยกิน
อับดุล
อัปปี ขอสามคำเอ้ยขอสี่คำเสรีชักว่าว
เฮ้ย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 
เสรี
เอ้ยเอ้ยพ่อมันน้ำลายสัตว์
อ่ะเช็ด
เอาไอ้เชี่ย
ไปทางนี้ไหม
ไป
นี่ถ่ายข้างนอกมาดิ
คือคาบอะคาบว่างแล้ว
นี่คาบว่างของเรา คือต้องการ
ปัก
ทำให้
มึง
กินอัพกินอัพ